ดิฉันจะกราบเรียนไปถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสอชนะคะว่าขอให้ท่านได้ให้โอกาสดิฉันลีนาจังจันจาหรือลีน่าจังสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อที่จะให้โอกาสกับประชาชนทุกอาชีพได้เข้าไปปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริงไม่ใช่ท่านเปิดโอกาสให้เฉพาะองค์กรอิสระและข้าราชการเท่านั้นที่มีโอกาสดิฉันอยากให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกดิฉันค่ะเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในด้านกระบวนการกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเพราะดิฉันมั่นใจว่าดิฉันสามารถทำหน้าที่นี้ได้แทนประชาชนทุกสาขาอาชีพที่เป็นชนชั้นรากหญ้าเพราะดิฉันรู้ถึงปัญหาของเขาเหล่านั้นอย่างแท้จริงนะคะหวังว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาจะไม่จะเลือกแต่พวกพ้องของตัวเองเช่นองค์กรอิสระเพราะว่ากกตก็ส่งคนของเขาลงสมัคร นะคะประธานกกตกทมก็ลงสมชัยก็ลงเพราะฉะนั้นประยุทธ์ก็ต้องเลือกคนของเขาจะเลือกดิฉันเลยค่ะดิฉันเสนอตัวค่ะท่านให้โอกาสดิฉันสิคะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาผู้หญิงคนนี้ไม่มีว่ามุกปิ๊บมุกปิ๊บขึ้นไปชั้นห้าหลีเป็ดกับไอ้ไพบูลย์นิติตะวันบอกว่าไม่กล้ามาสมัครตัวนี้อายนักข่าวมุกปิ๊บไปสมัครชั้นห้าเป็นอภิสิทธิ์ชนแต่ดิฉันไม่เคยค่ะไม่เคยถ้ายื่นมาหาท่านสื่อมวลชนให้ท่านเป็นสักขีพยานผู้หญิงคนนี้ของจริงค่ะ ดิฉันของจริงค่ะไม่มีการมุกปิ๊บบอกอายสื่อมวลชนไม่อยากเป็นข่าวคุณจะมารับใช้ประชาชนทั้งประเทศปฏิรูปประเทศแก้ไขกฎหมายกระบวนการยุติธรรม ให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับความเป็นธรรมคุณจะอายอะไรดิฉันไม่อายดิฉันประกาศท้าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเลยเลือกฉันไหมลีน่าจังลีน่าจังจันจา ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมท้าท่านประยุทธ์ค่ะ
ไห้อย่าร้องไห้
เพราะว่าดิฉันไม่เคยมายื่นหนังสือถอน
พอเข้าใจแล้วครับครับ
แล้วก็ไม่เคยมาถอนตัวการสมัคร
เข้าใจครับครับ
แล้วดิฉันจะมากราบขอความเมตตาจาก คณะกรรมการสรรหาได้โปรดเมตตาให้โอกาสดิฉันเพราะว่า
ครับผม
ดิฉันไปอ่านกฎหมายพรบล้างมลทินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะมาตราสามวรรคสองเนี่ยเขาบอกว่าคำสั่งของ กรมกองหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยที่เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายจะได้รับการล้างมลทินไปด้วยในพรบล้างมลทิน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะเพราะนั้นดิฉันควรจะได้รับสิทธินั้นว่าถือว่าไม่เคยถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมาก่อนมาขอความกรุณาจากท่านได้โปรดเมตตาให้โอกาสดิฉันด้วยค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นหนังสือยืนยันว่าไม่ได้ถอนนะคะท่าน
ครับรูปนี้สวยจังเลย
ดิฉันเป็นทนายความกับท่านแล้วก็สมัครด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของประชาชนชาวรากหญ้าเข้าไปแก้ไขกฎหมายค่ะท่าน
แต่ส่วนของคุณลีน่าจังนี่ยังยืนยันว่าเป็นผู้ได้รับการเสนอรายชื่อที่ถูกต้องซึ่งเรารับไปแล้วนะครับก็จะนำเสนอทางคณะกรรมการสรรหานะครับรวมทั้งคสชต่อไปขอให้สบายใจได้นะครับสบายใจได้นะครับครับ
ขอบพระคุณท่านที่เมตตาขอบพระคุณมากค่ะ
สบายใจได้ครับ
ค่ะท่าน
เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านขอบพระคุณท่านที่เมตตานะคะกรุณา
ครับครับยินดีครับนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะกราบขอบพระคุณ
ครับสบายใจนะครับโอเคครับสบายใจแล้วนะครับครับ
ดิฉันลาเลยค่ะท่าน ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้โอกาสดิฉันนะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมาก